สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนเดินทางจากสุรินทร์ไปที่โคราชนะคะ โดยใช้รถไฟนะคะในการเดินทาง มาดูกันว่าสภาพภูมิอากาศตลอดเส้นทางจะเป็นยังไงนะคะ และรถไฟนะคะก็กำลังเคลื่อนขบวนจากสถานีสุรินทร์ไปที่สถานีจิระค่ะค่ะสำหรับช่วงที่เราเดินทางนะคะ ทุกคนเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นช่วงฤดูร้อน เอิ่ม ทุกคนจะเห็นได้ว่านะคะ สภาพอากาศนะคะจะเป็นร้อนๆนะคะ มีฝนประปรายในบางพื้นที่นะคะ ชาวนาได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงตากดินนะคะเราได้ผ่านสถานีบุรีรัมย์กับสถานีแสลงพันธุ์มาแล้วค่ะ มาดูสภาพป่าไม้นะคะ เอิ่ม จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าสภาพป่าไม้นะคะ จะเป็นแบบแห้งแล้งนะคะ ผลัดใบ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูร้อนนะคะ ก็จะผลัดใบออก ก็ขึ้นใบใหม่นะคะ เพราะ พอผ่านผ่านฤดูหนาวมาแล้ว ช่วงฤดูหนาวจะเป็นผลัดใบเพื่อที่จะคลายลดปริมาณการคายน้ำนะคะ นี่ก็แห้งแล้งมากค่ะ มีไฟป่าเกิดขึ้นด้วยนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ระยะที่จะเข้า อ่า จะเข้าไปในเขตของโคราชแล้วนะคะบางพื้นที่ก็จะเป็นแบบชุ่มชื้นลุ่มน้ำค่ะทุกคนเราก็ใกล้
นี่ค่ะ
จะถึงสถานีจิระแล้วนะคะ คือปลายทางที่เราจะมาลงกันค่ะ ทุกคนจะเห็นว่านะจะเป็นคลองน้ำนะคะ เป็นเขตแบ่งกั้นของระหว่างทางรถไฟกับชุมชนนะคะ ของการรถไฟได้ทำขึ้นนะคะแล้วตอนนี้นะคะ เราก็ถึงสถานีจิระแล้วค่ะทุกคน เราจะไปไหว้ย่าโมกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราถึง เอ่อ อนุสาวรีย์นะคะของย่าโมแล้วนะคะ เราก็มากราบไหว้ขอพรก่อนที่เราจะไปที่พักกันเลยค่ะ ไหว้ย่าโมเสร็จแล้วนะคะ เราจะเดินทางไปที่พักค่ะ อย่าลืมติดตามกันคลิปต่อไปค่ะ